สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำการประกอบคอมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อน เริ่มจากชิ้นแรกเป็น power supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยคู่มือการใช้งาน เคเบิลไทสำหรับเก็บสาย แล้วก็สาย power นะครับ ถัดมาเป็นเมนบอร์ด ยี่ห้อ Gigabyte บี สามหกห้า เอ็ม Gaming เอช ดี นะครับ ตัวนี้เป็นซ็อกเก็ต หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง วี สอง ชิ้นต่อมาเป็น ซี พี ยู ตัวนี้เป็นของ Intel Pentium G ห้าสี่สองศูนย์ สามจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ซ็อกเก็ต หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง เช่นเดียวกัน ด้านในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัว ซี พี ยู แล้วก็ตัวพัดลมระบายความร้อนนะครับ ซึ่งในตัวพัดลมระบายความร้อน เขาจะมีการทาซิลิโคนมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราสามารถนำไปประกอบเข้ากับแผงเมนบอร์ดได้เลย ต่อมาเป็นตัว ฮาร์ดดิสก์สำหรับเก็บข้อมูล ตัวนี้เป็นแบบ Solid State Drive หรือ เอส เอส ดี นะครับ หน่วยความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิก เป็นของยี่ห้อ Kingston ครับ ตามมาด้วยแรม สี่ จิก ยี่ห้อ BlackBerry รุ่น Maximus ตัวนี้เป็นแรม ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ ตัวนี้เป็นเคสแบบ gaming ยี่ห้อซึนามิครับ จะมีพัดลมระบายความร้อน สาม ตัวและมีไฟ แอล อี ดี แนะนำอุปกรณ์กันไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาจะมาสู่ขั้นตอนการประกอบกันนะครับ ลำดับแรกนำเคสมาไขสกรูทั้งสี่ตัวด้านข้างออก เพื่อทำการเปิดฝาด้านข้าง นำแผงเมนบอร์ดมาทำการแกะพลาสติกที่ครอบตัวซ็อกเก็ตออก ยกฝาครอบ ซี พี ยู ที่เป็นเหล็กขึ้น สังเกตที่ตัวซ็อกเก็ตทั้งสองข้างจะมีแนวร่องสำหรับล็อก ซี พี ยู จากนั้นนำ ซี พี ยู มาประกอบลงกับตัวเมนบอร์ด สังเกตว่ารอยบากที่ ซี พี ยู จะต้องตรงกับร่องที่ตัวเมนบอร์ด กดฝาครอบเหล็กลงเพื่อล็อก ซี พี ยู ให้แน่นติดกับเมนบอร์ด จากนั้นเมื่อเราดูที่เมนบอร์ด จะเห็นรูสำหรับยึดขาของพัดลมระบายความร้อน นำพัดลมระบายความร้อน มาประกอบโดยให้ขาทั้งสี่ด้านตรงกับรูที่เมนบอร์ด และทำการกดตัวล็อกในด้านฝั่งตรงข้าม จนครบทั้งสี่ขา ตรวจเช็คว่าขาของพัดลมระบายความร้อนลงล็อกสนิททั้งสี่ขา ทำการเสียบสายของพัดลมระบายความร้อนเข้ากับซ็อกเก็ตที่เมนบอร์ด โดยที่เมนบอร์ดจะเขียนว่า ซี พี ยู Fan ในขั้นตอนนี้ต้องระวังการจัดเก็บสายให้ดีนะครับ อย่าให้ไปพันกับใบพัดของพัดลมระบายความร้อนได้ จากนั้นเสียบแรมลงกับซ็อกเก็ตที่เมนบอร์ด โดยสังเกตว่า รอยบากที่ตัวแรมจะต้องตรงกับรอยบากที่ตัวเมนบอร์ด เมื่อเสียบลงไปแล้วให้ใช้มือทั้งสองด้านกดขาแรมลงไปพร้อมกัน โดยให้ตัวล็อกทั้งสองด้านของแรมล็อกขาแรมลงบนบอร์ดสนิท ในลำดับถัดไปเราจะนำเมนบอร์ดมาประกอบเข้ากับตัวเคส ทำการติดตั้งฝาหลังของเมนบอร์ดเข้ากับตัวเคส โดยเราต้องสังเกตให้ดีว่าด้านไหนเป็นด้านบนและด้านไหนเป็นด้านซ้ายขวา โดยเราจะทาบจากตัวเมนบอร์ด ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าด้านไหนเป็นด้านซ้ายขวาด้านไหนเป็นบนล่าง เราก็ทำการใส่เข้ากับตัวเคสโดยใส่จากด้านในแล้วทำการกดจากด้านในออกมาด้านนอก ถัดไปนำเมนบอร์ดเข้ามาประกอบกับตัวเคส โดยดันเมนบอร์ดให้ชิดกับฝาหลังของเมนบอร์ด สังเกตว่า รูยึดสกรูที่เมนบอร์ดจะต้องตรงกับรูยึดสกรูที่เคสของ คอมพิวเตอร์ จากนั้นให้ทำการ ยึดน็อต ทั้งสี่มุมของตัวเมนบอร์ด ซึ่งเมนบอร์ดบางรุ่นอาจจะมี จุดยึดน็อต มากกว่าสี่ตัวขึ้นไป ให้ทำการยึดให้ครบทุกตัวเพื่อความมั่นคงของตัวเมนบอร์ด เมื่อเราประกอบเมนบอร์ดเสร็จแล้ว ลำดับถัดไปเราจะนำ Power Supply เข้ามาประกอบกับตัวเคส เวลาเราประกอบตัว Power Supply ลงไปเข้ากับตัวเคส รูน็อตที่ตัว Power Supply กับตัวเคสจะต้องตรงกัน ถ้าไม่ตรงให้ทำการกลับด้าน เมื่อตรงเรียบร้อยแล้วให้ทำการยึดสกรูทั้ง สี่ ตัว ซึ่ง Power Supply บางรุ่นอาจยึดได้ถึง ห้า ตัว ทีนี้เรามาติดตั้งฮาร์ดดิสก์ สำหรับการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ เคสบางตัวอาจมีตำแหน่งการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ที่ไม่เหมือนกัน เมื่อทำการติดตั้งฮาร์ดดิสก์เสร็จแล้ว ก็ทำการเสียบสายของฮาร์ดดิสก์เข้ากับตัวเมนบอร์ด โดยเขี้ยวของสายของตัวฮาร์ดดิสก์จะต้องตรงกับเขี้ยวของซ็อกเก็ตที่ตัวเมนบอร์ด จากนั้นทำการเสียบสายของ Power Supply สำหรับจ่ายไฟให้กับตัวเมนบอร์ด ซึ่งหลักๆจะมีอยู่สองเส้นด้วยกัน โดยเราจะต้องเสียบให้ถูกด้าน ลำดับต่อมาเสียบสายของตัวพัดลมเข้ากับสายของ Power Supply โดยดูความเหมาะสมว่าพัดลมกับ Power Supply ใช้สายประเภทไหน จากนั้นเสียบสาย Audio และสาย ยู เอส บี เข้ากับตัวซ็อกเก็ตที่เมนบอร์ด โดยที่ตัวซ็อกเก็ตที่เมนบอร์ดจะระบุว่า Audio และ ยู เอส บี เช่นเดียวกัน จากนั้นทำการเสียบสายปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่มรีเซ็ต และไฟแสดงสถานะการทำงานของคอมพิวเตอร์ โดยที่ตัวสายและตัวเมนบอร์ดจะระบุไว้อย่างชัดเจน เสียบสายของพัดลมที่เหลือ และไฟโชว์ต่างๆ เข้ากับสายของ Power Supply ลำดับสุดท้ายทำการเก็บสายให้เรียบร้อยด้วยเคเบิลไทและปิดฝาทำการทดสอบเครื่องว่าใช้งานได้หรือไม่ ครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ขอให้ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ